รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมานุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ เราได้พาท่านผู้ชมนั้นเดินทางไปตามที่ต่างๆ เพื่อได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในการที่ท่านผู้ชมนั้นมีส่วนในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วย และในขณะเดียวกันค่ะ เราพาท่านผู้ชมไปที่วัดหรือว่าสถานที่ใหม่ ๆ วันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญ ที่วัดเขากรวด ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดราชบุรี มีบรรยากาศเงียบสงบ ร่มรื่น สะอาดสวยงาม ภายในวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนเคารพนับถือ พากันมากราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภ อาทิ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางต่างๆ รูปหล่อพระอริยสงฆ์ พระราหูองค์ใหญ่ ท้าวเวสสุวรรณโน พระพิฆเนศ ไหว้พระประจำวันเกิด เทพทันใจ ลอดท้องช้างเงินช้างทอง เพื่อความเป็นสิริมงคล ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ อีกมากมาย และขณะนี้ทางวัดได้กำหนดจัดงานเททองนำฤกษ์หล่อเศียรหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ด้วยเนื้อทองเหลือง ขนาดหน้าตักกว้าง 10 เมตร สูง 14 เมตร ในวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม 2568 รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราเข้าไปกราบนมัสการ พระครูสังฆรักษ์อำนาจ โสภณปัญโย เจ้าอาวาสวัดเขากรวด เพื่อรับฟังธรรมะและข่าวสารงานบุญ เราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพร อาตมาพระครูสังฆรักษ์อำนาจโสภณปัญโย เจ้าอาวาส วัดเขากรวดในรูปปัจจุบันเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพระครูพิพิธธรรมานุยุตหลวงพ่อประชุมมติธรรมโม วัดเขากรวดวัดเขากรวดก็ตั้งมาประมาณ 70-80 ปีแล้วโยม แล้วก็อาตมามาอยู่เมื่อตอนมาเป็นเจ้าอาวาสเมื่อหลวงพ่อพระครูพิพิธ ธรรมานุยุตหลวงพ่อประชุมมติธรรมโมท่านมรณภาพ และอาตมาก็มาเป็นเจ้าวาดต่อจากท่านมา แล้วก็มีฟาร์ม ดำริตอนที่พี่ไข่ก็พี่จุกน้องจันทิมากุมารเทพที่มาสร้างชื่อเสียงให้กับวัดเขากรวด แล้วก็มีนิมิตบางสิ่งบางอย่าง ที่จะดำริในการสร้าง องค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ หน้าตัก 10 เมตร เพราะเป็นครูบาอาจารย์ขององค์พี่ไข่ ที่ท่านมาสร้างชื่อเสียงให้กับวัดเขากรวด แล้วก็มีรายได้ในการสร้างการทำวัดเขากรวดให้เจริญรุ่งเรือง ก็มี นิมิตบางสิ่งบางอย่างให้ ในการให้อาตมา มาสร้างมาทำองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ แล้วก็วันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในอารามวัดเขากวดที่ญาติโยมเข้ามาหาเข้ามากราบเข้ามาไหว้ ในอารามวัดเขากวดก็มี องค์พี่ไข่พี่จุกน้องจันทิมา แล้วก็องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโน องค์ราหูบารมีองค์ปางจักรพรรดิปางเปิดโลกโภคทรัพย์อธิษฐานบารมีที่ปางเปิดโลกทรัพย์ปางเปิดโลก โภคทรัพย์ที่วัดเขากวดแล้วก็ประสบความสำเร็จกันไปหลายคนหลายท่านเหมือนกันโยมแล้วก็ตอนนี้วันที่ 30 มกราคม เวลาเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าพิธีบวงสรวง โดยมีคุณโยมสมศักดิ์ยิ่งชนเจริญเป็นประธานใหญ่ แล้วก็คุณโยมพ่อล่างพ่อปู่ตากสินธนพลเจริญเร็วคุณโยมนาเสิร์ชคุณโยมสมศรีดิตลักษณ์แม่ประกอบอนันตกูลคุณโยมณตาทิพย์จงประสิทธิ์ผู้เป็นประธานร่วมกันในการเททองหล่อแล้วก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาญาติโยมที่ศรัทธาในบารมีองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ก็ขอเชื้อเชิญนะโยมนะมาร่วมกันสร้าง องค์ใหญ่ไว้ประจำจังหวัดราชบุรีบารมีหลวงปู่ทวด ที่ญาติโยมที่รู้จักและ มีความมักคุ้นการคุ้นเคยกับบารมีหลวงปู่ทวดท่านก็ขอเชิญในวันเททองรอองค์หลวงปู่ทวดวันที่ 30 มกราคมเวลาเททองก็เวลาบ่าย 2 โมงหรือ 14 นาฬิกา 14 นาทีโยมก็มาร่วมด้วยช่วยกันโยมบุญบารมีมาร่วมกันสร้างร่วมกันทำณที่วัดเขากวดจังหวัดราชบุรีของเราโยม ทางนี้บ่งบอก ไอ้ส่วนกระหม่อมบ่งบอกถึงปัญญา ให้มีปัญญา มีสติมีปัญญาตรงนี้ส่วนบ่งบอกถึงปัญญาส่วนกระหม่อมวันนั้นรอ5 ชิ้น 5 วาระด้วยกันอันนี้ส่วนดวงตาทั้งสองข้างพร้อมแก้ม ดวงตาสองข้างพร้อมแก้มหน้าตาแจ่มใสดวงตาสว่างไสว ไอ้ตัวนี้ส่วนต้นคอและก็ริมฝีปาก ต้นคอปวดหลังปวดคอปวดหลังปวดเอวปวดคอโยมปะริมฝีปากรอริมฝีปากวาจาดีโยมเจริญพรญาติโยม ตรงที่อาตมายืนอยู่นี้เป็นหัวใจหลวงปู่ทวด แล้วก็ หลวงหัวใจหลวงปู่ทวดนี้โยมที่ญาติโยมมาเที่ยววัดเขากวดแล้วโยมก็จะต้องได้เติมน้ำผึ้ง ลงไปในหัวใจหลวงปู่ทวด น้ำผึ้งนี้บ่งบอกความสุขความสุขสดชื่นความสดใสในชีวิต ให้เราอธิษฐานจิตของตัวตนของเราโยม ดวงใจดวงนี้เป็นหัวใจหลวงปู่ทวดแล้วดวงใจดวงนี้มันสื่อไปถึงดวงใจของคุณโยมที่คุณโยมได้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน ในดวงใจนี้แล้วก็ที่วัดเขากวดนี้เมื่อญาติโยมเปลี่ยนแล้ว ก็ให้เป็นเงินที่ญาติโยม เอาออกมาจากกระเป๋าและจากหยาดเหงื่อแรงงานของคุณโยมเองโยมก็ห่อ ด้วยใจนี้เอาปัจจัยนี้ห่อแล้วโยมอธิษฐาน ที่คุณโยมได้เอาปัจจัยโยมหรือเงินของโยมอธิษฐานแล้วคุณโยมก็ได้เปิด อธิษฐานน้ำผึ้งลงไปในนี้อย่างประตูเงินประตูทองนี้โยมก็เทลงไป ปรารถนาอะไรค่อยๆเทปรารถนาอะไรไปลงไปเรื่อยๆลงไปในหัวใจหลวงปู่ทวดให้สื่อสารไปยังดวงจิตดวงใจของคุณโยมปรารถนาแล้ว ให้คุณโยมปรารถนาหน้าที่การงานการเงินในชีวิตและครอบครัวโยมก็เทลงไปเรื่อยๆทั้งประตูเงินประตูทองด้วยน้ำผึ้งที่คุณโยม สละทรัพย์คุณโยมมาเปลี่ยนน้ำผึ้งที่วัดเขากวด เทลงไปแล้วมียา เป็นยาวาสนาของวัดกลางบางแก้วโยมได้ใส่ลงไปในนี้วาสนาจินดามณีแล้วคุณโยมก็ปรารถนาเลยไปจะเป็นทรัพย์ของคุณโยมหน้าที่การงานของคุณโยมขอมันออกจากใจจริงๆปรารถนาให้ได้มันได้ดังจิตดังใจจริงๆแล้วโยมก็เอาปัจจัยนี้ใส่ลงไปในตู้ นี้เพื่อเอาไปทนุบำรุงดูแลในการสร้างองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ด้วยกันโยมเพราะว่า ดวงใจนี้ให้คุณโยมพึงปรารถนาอะไรจะได้สำเร็จสำลิดผลเอาใจสู่ใจจิตสู่จิตชีวิตเจริญรุ่งเรืองเพราะคนเรามีหนึ่งเดียวดวงใจปรารถนาอะไรขอให้สำเร็จสำลิดผลสมความปรารถนาทุกๆประการขอบารมีหลวงปู่ทวดคุ้มครองดูแลรักษา ใจสู่ใจจิตสู่จิตชีวิตรุ่งเรืองโยม ก็ขอเจริญพรคติธรรมให้คิดดีทำดี การสร้างสิ่งดีๆให้ความรักความสามัคคี และมา ร่วมด้วยช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนาความรักความสามัคคีและดูแลพระพุทธศาสนา นี้เป็นสิ่งที่เราจะสมานสามัคคีความดีนี้ดำรงคงไว้ได้ก็ขอเจริญพรโยม และดิถีปีใหม่นี้การต้อนรับปีใหม่ในปีนี้โยมจะสร้างบุญใหญ่สร้างบารมีใหญ่ โยมจะทำบุญต้อนรับตรุษจีนปีนี้ มีแต่ละที่ขอให้คุณโยมสร้างความดีและวันนี้เป็นวันดี ก็ขอให้คุณโยมมีแต่สิ่งดีๆปีใหม่นี้ขอคิดดีทำดีปรารถนาดีความเป็นมงคลเข้ามาในชีวิตและตัวตนของเราก็ขอเจริญพรความดีๆนี้ไว้นะโยมนะขอเจริญพรโยมความเป็นมงคลจงบังเกิดขึ้นแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทั่วสารทิศขอบารมีหลวงปู่ทวดณอารามวัดเขากวดนี้เป็นเกราะป้องกันกายเป็นเกราะป้องกันชีวิตการเดินทางไปทั่วสารทิศขอให้ชีวิตปลอดภัยขอบารมีหลวงปู่ทวดคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยมีความสุขความเจริญตลอดปีและตลอดไปความร่ำรวยความมั่งคั่งความมั่งมีสีสุขจงบังเกิดมีแก่ญาติโยม ปีพ.ศ. 2568 ตลอดกาลสาธุสาธุสาธุ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย สร้างบุญบารมีบุญใหญ่ต้นปี พุทธศักราช 2568 งานพิธีเททองนำฤกษ์หล่อเศียรหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ด้วยเนื้อทองเหลือง ขนาดหน้าตักกว้าง 10 เมตร สูง 14 เมตร วาระแรก 5 ชิ้นส่วน คือส่วนกระหม่อม ส่วนตาซ้ายขวา ส่วนปาก ส่วนไหล่ขวา และส่วนไหล่ซ้าย ณ มณฑลพิธีวัดเขากรวด ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ในวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม 2568 เวลา 6:09 น.พิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา 11 น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และสามเณร เวลา 11:30 น.เชิญคณะสายบุญรับประทานอาหาร เวลา 14:14 น.เททองนำฤกษ์หล่อชิ้นส่วนหลวงปู่ทวด อย่าพลาด 30 มกราคม 2568 ร่วมพิธีเททองนำฤกษ์หล่อเศียรหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระครูสังฆรักษ์อำนาจ โสภณปัญโย เจ้าอาวาสวัดเขากรวด โทร 0807732165
หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะมีความสุขกับการเริ่มต้นปี เริ่มต้นเดือนนี้นะคะ ขอให้มีความสุขแบบนี้ตลอดไปค่ะ วันนี้รายการส่องธรรมนั้นเวลาหมดลงแล้วค่ะ รัตมณีกังวานไกลพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ